สวัสดีครับคุณช่า
สวัสดีค่ะพี่เจ
มาแล้วต้อนรับคุณช่าเข้าสู่ขย่มขวัญคืนสยองจ้า
อ้าว
คุณช่าเนี่ยน่าจะเคยมาเล่าเรื่องราวให้เราฟังแล้วถูกต้องไหม
อ๋อค่ะ
ผมจำชื่อคุณชาชาได้ <laughs> คุณช่าวันนี้มาในเรื่องที่ชื่อว่าโซ่ตวนเดี๋ยวนะผมขอเปิดก่อน
<laughs>
โซ่ตวนลากโซ่ตวนมาขอบุญอันนี้เกิดขึ้นกับ
อ่า
คุณช่าเองเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่
จังหวัดอะไรอ่ะคุณช่า
อ๋อตอนนั้นไปบวชที่เนคขมมะอยู่ที่นนทบุรีค่ะ
เจอที่นนทบุรีเหรอ
ใช่ค่ะ
ผ่านมากี่ปีแล้วครับ
โอ้10 กว่าปีได้ค่ะ
10 กว่าปีแล้ว
ตอนนั้นคือจะแต่งงานไงคะก็เลยโอเคบวชให้พ่อกับแม่หน่อยเป็นผู้หญิง
อ่าฮะ
<laughs> บวชพระไม่ได้
ก็เลยบวชชีให้คุณพ่อคุณแม่
อ่าบวชชีเนคขมมะแทน
โกนหัวไหมฮะ
ไม่ไม่ค่ะถ้าได้ขมาเขาจะเป็นอย่างมีผมอยู่แล้วก็แต่งชุดขาวห่มขาวถือศีลแปดครบอะค่ะแล้วก็คือเคร่ง
อ๋อ
เคร่งครัดมาก
อ่ะโอเคเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นที่นนทบุรีอ่ะเป็นยังไงว่ามาเลยครับคุณชา
ค่ะคือวัดที่ช่าไปอะนะคะมันก็
อืม
เขาจะเป็นวัดแบบปฏิบัติ
อืม
เคร่งเลยอะนะคะที่เราไปแต่ทีนี้เนี่ยที่วัดเนี่ยบรรยากาศคือได้มากเลยมีต้นตะเคียนมีสารพัดสารเพมีป่าช้า
อืม
คือช่วงนั้นนะคะช่าไปเขาก็ยังสร้างอะไรไม่เสร็จอะนะคะแต่ทีนี้คือแบบว่าเราอะใจเราคือมุ่งมั่นมากตั้งใจที่จะไปบวชจริงๆอย่างบางคนเนี้ยเขาไปบวชแก้บนเนี้ยมันจะไม่ได้คือถ้าเห็นแล้วแบบเออเฮ้ย
ครับ อืม
มันแปลกนะคะคือคนที่เขาบวชแก้บนกับคนที่บวชแบบจริงๆอ่ะเขาจะเห็นหรือเขาจะสัมผัสได้แต่ถ้าคนบวชแก้บนอ่ะเขาจะไม่เหมือนกับเขาก็วิ่งไปวิ่งมาสักพักหนึ่งเขาก็ออกอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ตอนแรกอ่ะถ้าบวชใช่ไหม3 วันแรก4 วันแรกถ้าไม่สัมผัสอะไรเลยไม่รู้เรื่องเพราะว่ามันยังเข้าไม่ถึง
ครับ
ตอนนั้นจำได้ว่าถ้าตั้งใจไว้ว่าจะบวชแค่สักประมาณ7 วัน ประมาณ
อืม
7 คืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเลิกบวช
ครับ
ทีนี้ก็โอเคพอครบ7 คืนคืนที่วันที่8ค่ะก็เลิก
อืม
ปรากฏว่าตอนนั้น ช่วงประมาณคืนที่5ค่ะ
ครับ
ก็ เราก็นั่งสมาธิปกติมีทำวัดเช้าทำวัดเย็นใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
น่าสังเกตมันจะมีอยู่ช่วงแปลกๆอยู่ช่วงหนึ่งหลังๆเนี่ยกลางคืนเนี่ยถ้าจะได้ยินเสียงวีดอันนี้ถ้าไม่ได้เขียนไปในที่ใน inbox นะ
อืมอืมอืมมีเสียงวีดเสียงวีดอยู่ได้ยินเลยก็คือ
ใช่ ได้ยินเสียงวีดตลอดคือวีดอยู่ยอดไม้อะค่ะเราที่วัดเนี่ยเขาจะมียอดไม้ซึ่งค่อนข้างสูงมากแล้วมันก็จะไหวไหวไหว มันจะมีคือเขาจะจับกลุ่มกันนะคะพวกแม่ชีอะค่ะบางทีเขาจะมาบวชมานานแล้วก็จะมีเป็นกลุ่ม
อืมอืม
ธรรมะนั่นนี่เนอะแต่ถ้าคือไปคนเดียวถ้าก็เดี่ยวเลยคือเดินคนเดียวเพราะเราก็ไม่รู้จะคุยกับใครอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เดินคนเดียวแล้วปรากฏว่าไปแรกๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปตรงไหนยังไงกันบ้างอะไรอย่างงี้
อะฮะๆ
พอวันที่4ที่5ก็ยังไม่รู้ก็คือเราก็เดินของเราไปคนเดียวเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วปรากฏว่า
อือฮึๆ
ถ้าเป็นคนที่เดินท้ายแล้วไอ้ไม้ที่มันไหวอยู่หลังๆอะค่ะ
ครับ
มันดังวีดวีดอยู่เนี่ยค่ะถ้าก็มอง
อืม
แบบ มันก็มีความสงสัยนะคะว่าเฮ้ยไอ้ที่มันวีดอยู่บนต้นไม้เนี่ยมันคือเสียงอะไร
ครับ
ทุกวันนี้ ถ้าก็ถามแฟนแฟนก็บอก น่าจะเป็นจักจั่นหรืออะไรนะแล้วถ้าก็คิดว่า
อาๆๆๆเหมือนเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งแหละเออๆๆผมก็เคยคิดเรื่องแบบนี้เหมือนกันอืม
โอเคจักจั่นก็ได้ ใช่แต่คือเสียงมันจะ วีด ถ้ามันวีดเข้าหูจนแบบ
ครับ
จนเรารำคาญนะคะว่าเฮ้ยพอแล้วไหมมันรำคาญมันดังมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
จนแบบต้องหันไปหาว่าเฮ้ยที่ตรงไหนเนี่ยไอตัวไอแมงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแต่ตอนที่อยู่ที่วัดเนี่ยค่ะคือมันหันหาไม่ได้เพราะมันอยู่สูงเราก็เลยเดินหนีเอาเพราะเราคิดว่าถ้ามันใช่ก็หนีดีกว่า
ครับ อา อืม ครับ
เพราะตอนนั้นเราก็ปฏิบัติจริงจัง4 วันนี้ก็ถือว่าโอ้ได้เยอะแล้วเหมือนกันค่ะเพราะตอนนั้นก็เรียนรู้อะไรเยอะนะคะเราทำสมาธิแล้วมันเริ่มได้เริ่มได้เริ่มได้
อือฮึ ครับ
เริ่มนิ่ง
อืม
พอทีนี้เนี่ย วันที่สุดท้ายที่ว่าชาเจอเป็นคืนที่7ค่ะก่อนกลับ วันนั้นเป็นวันพระใหญ่ ถ้าไปบวช เขาเรียกว่าศีลอุโบสถตอนนั้นมีการทำเนสัชชิกคือเรียกว่า ปักกลด ในสถานธรรมที่เขาจัดไว้ให้ นะซึ่งมันอาจจะเป็นป่าช้าเก่าหรืออะไรเนี่ยถ้าไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือเป็นลานโล่งแล้วข้างหลังเนี่ยเป็นต้นตะเคียนเป็นดงเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มี เขาเรียกว่า ป่าช้า ที่แบบ มันคือกั้นไว้
ครับ
แยกไว้กับตรงที่เขามาปฏิบัติธรรมกัน ตรงที่ท่านั่งก็จะมีต้นไม้สูงสูงสูงก็มีคนปักกลดกันเป็นแม่ชีนะคะ ที่ใส่ชุดขาวเป็นเนคขมะแล้วก็ถ้าก็ไปปักกลดตรงกลางเพราะว่าโอเคเราว่าตรงกลางมันน่าจะปลอดภัยสุดไม่ไปท้ายๆและทีนี้เนี่ยคืนนั้นเนี่ยช่วงนั้นที่ชาไปมันเป็นช่วงเดือนพฤศจิกามันหนาว
ครับ
อากาศหนาวมากเลยค่ะถ้าก็ประมาณว่าไปนั่งปักกลดอยู่เนี่ย โอเคเราก็ไม่ได้คิดกลัวอะไรแล้วก็นั่งไปสักพักหนึ่งตอนนั้นสมมติว่าทำวัดเย็นเขาจะเลิกกันประมาณ 2 ทุ่มอะไร 3 ทุ่มประมาณนี้แต่ถ้าใครจะอยู่ในสัจชิกเนี่ยคือก็อยู่ต่อเลยสัก
อืม
3 ทุ่ม 4 ทุ่มยาวไปยันเช้าของอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าเลยตัดสินใจอยู่เพราะว่าสุดท้ายแล้วอยากอยู่อยากแบบให้มันสงบจริงๆแล้วปรากฏว่าพอเรานั่งสงบจริงๆเนี่ยค่ะมันรู้สึกได้ว่าเอ๊ะมันนิ่งพอมันนิ่งเสร็จปุ๊บ
อือฮึ
ลองไปเดินจงกรมมั่งก็คือในสัจจิก็มีนั่ง เดินยืนจะทำอะไรก็ได้แต่ห้ามนอน
อืม
เราก็คือคุณก็ทำสมาธิท่องพุทโธไป
ครับ
ถ้าก็ออกไปเดินจงกรมเรื่อยๆคือเปลี่ยนท่าเพื่อไม่ให้ตัวเองง่วง ทีนี้ ช่วงเดินจงกรมอะค่ะก็จะมีต้นไม้ใหญ่
อืม
แล้วแบบ ตอนช่วงก่อนเดินจงกรมเนี่ย
ครับ
ปกติเวลาถ้าเดิน วันที่4ที่5เนี่ย
อือฮึ
จะเจอก่อนแล้วเวลาเดินจงกรมเช้าๆน่าจะเห็นภาพเลยค่ะเวลาเราหลับตายืนหรือยืนจงกรมเนี่ย
ครับ อืม
จะมีบ้านทรงไทยหลังนึง แล้วมีผู้หญิงคนเหมือนเขาจะมาทำให้เราไม่มีสมาธิอะค่ะพี่เจ
อะฮะ
แบบ ไม่รู้นะคะว่าเขามาดีหรือมาร้ายหรือมาอะไรแต่คือถ้าก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะ
ครับ
เขามาแบบเป็นบ้านทรงไทยแล้วเหมือนกับเป็นกระไดอะค่ะ
อืม
บันได ให้เราแบบก้าวขึ้นไปถ้าเราอยากไปให้ก้าวขึ้นไปสิมาเรียกเป็นผู้หญิงใส่สบายสีชมพู
ครับ อืม
เห็นแต่สบายยื่นหน้ามาตรงหน้าต่างสวย
อะฮะอะฮะ
อ่าฮะแล้วก็เป็นบันไดถ้าก็หลับตาเห็นเป็นภาพนี้เลยค่ะเขาให้เราก้าวไปเหมือนกับว่าถ้าเกิดถ้าเชื่อว่าเป็นจริงๆถ้าก้าวไปปุ๊บข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นกิ่งไม้
ครับ
ล้มถ้าเราล้มเลยแต่บังเอิญว่า
อืม
เราลืมตาก่อนไม่ใช่เราก็เลยเดินต่อเราค่อยๆเดินไปเรื่อยๆเลยเดินพออีกนิดนึงจุดตอนคืนนิชาไปเหมือนกันเมื่อตอนกลางวันถ้าก็เจออีก
ครับ อะฮะ อืม
ยืนเฉยๆเนี่ยแหละค่ะยืนจงกรม ยืนสมาธิ
ครับ
แล้วก็จะแบบเหมือนแบบ พอยืนได้สมาธิดีๆจะเข้าทางแบบนิ่งสุดๆเราจะมีแคร่ค่ะ
อืม
เราจะเห็นแคร่ภาพมาเลย แคร่อยู่ข้างหลังมาอย่างดีเลยอ่ะมีหลังคงหลังคามีใบตาก
อืม
ให้เรานั่งประมาณว่านั่งสิ นั่งได้นะ
อืม
อะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
พักสิพักเถอะ
อืม
เราก็มาว่าถ้าเกิดถ้าเชื่อแล้วถ้านั่งลงไปคือข้างหลังนั้นมันก็โล่งเลยอะค่ะเราก็จะล้มโค้มลงไป
อืม
คือมันเป็นภาพเหมือนภาพลวงเราก็อุ๊ยลืมตาเนี่ยมันไม่ใช่นะแต่ถ้าไม่ได้หลับนะคะพี่เจสาบานได้นะใช่อยู่
ครับ อืมๆๆๆ
แล้ว มันก็มีจุดหนึ่งก่อนที่ถ้าจะทำในสัจจิ คือเหมือนไม่รู้ว่าอะไรมาดลใจให้ถ้าโดนอยู่คนเดียว
ครับ
ก็คือไปนั่งสมาธิก่อนที่จะทำในสัจจิช่วงนั้นช่วง 3 ทุ่ม
อืม
ตรงลานนั่นแหละค่ะมันจะมีข้างหน้าที่เราปักกดอีกทีนึง นั่งนะครับนั่งกันเป็น10 10 20 30 คนเลย
อืม
ถ้านั่งอยู่คนเดียวมันจะมี
ครับ
โคกอะค่ะตัวแบบ ทำที่กลางมือนะคะมือแบบตัวมันเต็มเต็มมือเลยอะค่ะ มัน
คางคกใช่ไหม
เหนื่อยคางคกค่ะพี่เจแล้วถ้านั่งกำลังได้สมาธิคนกำลังแบบหุยไม่หลับด้วยนิ่งด้วยอะไรด้วย
เออๆ เออ
มันกระโดดมาปุ๊
ครับ
มาที่หน้าอกถ้าเราถ้าไม่รู้ทีแรกถ้าไม่รู้ตัวอะไร แล้วก็โอเคก็นั่งไปมันก็นึกว่าเอ้ยอะไรเสื้อลมมันคงฟิวมั้งนะ
อืมๆ ครับอือฮึ
สักพักนึงมันไต่อะพี่เจเป็นโรคว่ามันไต่ขึ้นมาที่คอค่ะ
อืมๆๆๆ
เอ้ยไม่ใช่แล้วชาจะกรี๊ดแบบว้ายแล้วทำให้คนอื่นอ่ะเขาแบบสติแตกไปด้วยอะค่ะพี่เจคือ
อาๆๆๆๆ
คนอื่นเขาก็ไม่เห็นกบตัวนั้นแล้วชาเป็นคนเดียวที่เห็นกบตัวนั้นนะคะพี่เจ
อาๆๆ
ชาก็พยายามชี้ให้คนข้างๆอะค่ะที่เขานั่งแบบนั่งสมาธิแบบกบคางคกคางคกอะค่ะคางคกอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เห็นไม่มีใครเห็นเหมือนถ้าเป็นคนบ้าบอกไม่เห็นมีอะไรเลยแต่
อืม อืม อื มๆๆ
ถ้าเจอจริงๆมันเป็นคางคกตัวใหญ่ๆมาจริงๆ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นท่าเลยคุยไม่เอาแล้วไม่นั่งแล้วเราไปเดินดีกว่าอะไรเงี้ยอายเขา
อื มๆๆๆ
พอหลังจากนั้นก็มาต่อเรื่องที่ถ้าเดินจงกรมตอนช่วงตีสอง
ครับ
ตีสองกว่าได้ออกมาเดินหนาวมากตอนนั้น
อือฮึ
ตอนแรกมันก็ไม่มีหมาหอนนะคะเจมันก็เฉยๆ
ครับ
ก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
ไอ้จุดที่ว่าเจอรอบแรกอะค่ะที่เป็นกิ่งไม้ที่เจบ้านสงสัย
อะฮะ ครับ
รอบนี้เนี่ย ข้าก็เดินแล้วจะสะดุดมัน
อืม
จำได้แม่นเลยค่ะช่วงที่จะสะดุดอะค่ะ ตอนนั้นย่าชาเพิ่งเสียชีวิตไปได้ประมาณไม่เกินอาทิตย์ได้
ครับ
แล้วที่ถ้าตั้งใจบวชนี้ก็กะจะบวชให้ย่าด้วยแต่ชากับย่าไม่ค่อยผูกพันกันเท่าไหร่
อือฮึ
แต่ภาพที่เห็นคือ ย่าค่ะขุดขึ้นมาจากดินนะคะพี่เจ จับขาท่าไว้ไม่ให้ล้มคือท่าเนี่ยสะดุดแล้วล่ะอีกนิดนึงคือท่าด้านหน้าเทพื้นแล้วไอ้
อืม อืม
ย่ามาช่วยจับขาแบบพยุงไม่ให้เราอะล้มแบบให้เราถอยกลับไปนะอะไรแบบเนี้ยแต่เห็นหน้าย่าชัดเลยคือย่าเป็นคนที่ผมขาวทั้งหัว
เออ เออๆๆๆ ครับ
แล้วก็คือจำได้ตอนที่
มั่นใจว่าเป็นย่าแน่นอนอืม
ใช่แน่นอนย่าแน่นอนแล้วก็ย่าชอบใส่สบายเวลาไปทำบุญไปตอนเสียอะไรเงี้ยค่ะแกจะใส่สบาย
ครับ อืม อืม
สีขาวๆแล้วก็เสื้ออะไรของแกจะชอบไปทำบุญ
ครับ
ก็ขึ้นมาจับชาแล้วแกก็ลงไปแต่เป็นภาพแบบลางๆนะคะไม่ได้ว่าชัดเป๊ะอะไรขนาดนั้น
อืม อา อะฮะๆๆ
แล้วก็เหมือนแกก็ลงเหมือนกันไป ถ้าเราพยายามคิดว่าเอ้าแล้วทำไมย่าถึงมาอยู่ที่นี่ถึงมาอยู่ตรงนี้เราลงไปอยู่ตรงดินนั่นคืออะไรอะไรเงี้ยก็พยายามคิดว่าเอ้ยเราตาฝาดแหละไม่ใช่ละมั้ง
อา อาๆๆ ครับ อืมๆๆ
แต่จริงๆคือถ้าไม่ผูกพันกับย่าถ้าจะไม่นึกถึงย่าทำไมตอนนั้นถ้าไม่ได้นึกถึงย่าก็แค่ว่าบวชให้นะแค่นั้นแหละ
อือฮึๆ
แต่ก็เดินต่อ สักพักหมาหอนหมามาจาก
ครับ
ไม่รู้จากไหนแต่เสียงอ่ะมันก็บุ๊บเบาๆจากเบาๆนะ
อา
มาจากทางป่าช้าด้านหลังที่มีต้นตะเคียนเยอะๆมีป่ากล้วยป่าอะไร
ๆครับ
ก็คือค่อนข้างไกลจากชาเนี่ยประมาณได้ประมาณ500 เมตรได้เนาะ
อืมๆๆ
ก็อยู่ตรงกลาง แล้วเสร็จแล้วเนี่ยหมามันก็หอน มันก็บู๊มาเรื่อยๆจากเบาๆ เริ่มมาละเริ่มมากันเป็นพวกมากันไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มาจนถึงต้นตะเคียน
ครับ
มาจนถึงตรงที่เรานั่งสมาธิกัน
อืม
มาหอนรอบระงมเลยค่ะพี่เจแล้วคนที่เขาเดินอยู่น่ะบางคนเขาก็หลบเข้าไปในกลดละคือเหมือนกับมันทั้งหนาวด้วยแล้วก็แบบหนาวด้วยอะไรด้วยเนาะเราก็ไม่รู้แต่ข้าก็ยังเดินอยู่อดทนแบบเอ้ยเราต้องมีสมาธิสิเราต้องอย่าไปกลัวสิอ่ะกดเก่ง
อืม อา ครับ
ก็เลยเดินต่อ สักพักนึง มันก็เริ่มน่ากลัวแล้วนะ เสียงมันไม่หยุดเลยนะเหมือนมันมาจ่ออยู่ที่ตรงที่เขานั่งปักกลดกันแล้วคนเขาก็หายไปหมดแล้วเหลือชาคนเดียวอ่ะโอเคไปเข้าไปในกลดก็ได้
ครับ
ค่ะเข้าไปในกลดนะคะสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละ ก็นั่ง ได้สมาธิมันจะมีช่วงแรกๆเนี่ยเราก็จะแบบแวกๆแต่ก็มีช่วงนึงถ้าคนนั่งสมาธิเขาจะรู้ค่ะว่ามันจะมีช่วงนึงที่เราจะนิ่งจริงๆไม่ได้หลับแต่นิ่ง
อืม
แต่ช่วงนั้นนะคะถ้าได้ยินเสียง คือจากข้างหลังช้า500เมตรที่ชานั่งกดที่ชาอยู่จาก500เมตรมามันจะเป็นแค่ปากกล้วยแล้วก็เป็นต้นตะเคียนเป็นสุสานอะไรก็ว่าไปแล้วก็จะมีกฎของคนอื่นที่อยู่ห่างจากชาเนี่ยอยู่ห่างกันประมาณ2เมตร3เมตร
ครับ อืม ครับ
ข้างหลังก็มีประมาณ3กฎได้
อืมอืม
ข้างๆก็มีห่างๆกันประมาณนี้
ครับผม
ทุกคนก็นั่งสมาธินะคะทีนี้ถ้าก็ได้ยินเสียงเป็นเสียงกริ๊ก กริ๊กแรกมาก่อนกริ๊กเหมือนกับ เสียงโซ่ค่ะ
อะฮะ
นึกเสียงโซ่นะคะโซ่อันใหญ่ๆ
ครับ
กระทบกันกริ๊ก เราก็ เสียงใครทำอะไรใครพกกุญแจอะไรมา
อืม อืม
ไม่เป็นไร สักพัก แครกแครกเบาๆมาเป็นเสียงเบาแบบแผ่วเลยค่ะแล้วลมมันพัดตอนนั้นลมพัดแบบ กระจุยมากเหมือนว่าพายุฝนจะมา
อือฮึ
แต่ทีนี้ไอ้เสียงอ่ะมันก็เริ่มมากับลมพัดก็เลยนึกว่าใครเขาคงไป ปิดประตูอะไรมั้งข้างหลังมันคงมีประตูรั้วเหล็กใครเขาคงไปล็อกอะไรแล้วเสียงมันคงมากับลมมาเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็นั่งไปไม่สนใจ
อืม
แล้วเสียงมันก็แครกไว้เลยเป็นเสียงลากโซ่ค่ะถ้าจะทำพูดไม่ถูกเนาะมันก็เป็นเสียงลากโซ่
ครับ ครืด
แกรก คือใช่ใช่
อาๆๆ
ครืด ครืดมาจากเบาอะค่ะเราก็มาดังครืดครืด
อา
ครืดที่มันดังๆเนี่ยแหละค่ะถ้ารู้แล้วไม่ใช่แหละไม่ใช่ใครไปปิดประตูอะไรแหละ
อืม อา
มีคนเดินมาแล้วเดินมาถ้ารู้เลยว่าขาเขาต้องติดกับโซ่แล้วมันจะต้องมีไอเนี่ยเป็นลูกตุ้มอะค่ะภาพที่เห็นคือเป็นลูกตุ้มลากมาอย่างยากลำบากมากแต่ทีนี้เนี่ย
อืมๆๆครับ อา
ถ้าก็ มองแง่ดีว่าถ้าเป็นจริงๆเนี่ยคงไม่มาตกที่เราหรอก
อืม
อ่ะคนทำบุญเขาต้องเยอะตั้งแยะเขาจะขอบุญเขามันก็ได้เลยเขาก็อาจจะได้ตรงไหนก็ได้ไม่ต้องมาตรงฉัน
ครับ
ปรากฏว่าไม่ค่ะพี่คือแบบเขามาเขาแครกมาเรื่อยๆแล้วมันดังอยู่ข้างหูจำได้แม่เลยค่ะซ้ายมือค่ะ
อาๆๆ ครับ อืม
แครกแล้วมากริ๊กตรงท่าเนี่ยซ้ายมือแล้วติดตรงท่าเนี่ย นับคืบได้เลยค่ะพี่กดนะมันแค่ตัวคนหนึ่งคน
อืมๆๆ ครับ
และกดอ่ะมัน ห่างกับคนที่มานั่งลงท่าเนี่ยประมาณ2 คืบคนนั้นอยู่ข้างๆซ้ายมือท่าเลยค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็เหมือนกับเขานั่งลงอะค่ะแล้วเสียงโซ่ตัวนะคะมันก็ดังแกรก
อืม แกรกๆอาเหมือนนั่งอา
ใช่ค่ะ
อือฮึ
แกรกๆแต่ไม่ได้คล้ายไม่ได้อะไรนะคะเหมือนกับมันก็ดังของมันอย่างนี้แหละ
อาๆๆครับ
และเสียงที่ชัดที่สุดคือ เสียงหายใจของผู้ชายค่ะเป็นเสียงหอบหอบหนักมากเลยค่ะแบบเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะพี่เขาหอบหนักแล้วเขาหอบไม่หยุด
เออๆๆครับผม เออ
เราตอนนั้นน่ะถ้าหลับตาอยู่ใจนึงก็คิดนะคะว่าเฮ้ยถ้าเขาเป็นผีจริงๆอ่ะเขาหายใจได้เหรอ
เออ
แล้วเราจะ ควรจะหันไปดูดีไหมอ่ะตอนนั้นคือแบบขนมันก็ลุกเกลียวไปหมดแล้วอะค่ะแต่ทีนี้คือไม่เอาดีกว่าถ้าเกิดว่าเราหันไปเห็นแล้วเรามันจะเป็นยังไงมัน
อืมๆๆ ครับ
เราก็เลยนึกในใจตอนนั้น ก็บวชเรียนมาได้7 วันอะเนาะ
อืม
พระอาจารย์ท่านก็สอนความสอนอยู่ทุกวันถ้าระหว่างนั้นน่ะใครที่แบบ ตั้งใจทำดีๆเนี่ยแล้วมีสมาธิดีๆเนี่ยถ้าเจออะไรแปลกๆเนี่ยไม่ต้องตกใจให้แผ่เมตตาให้เขาแผ่ส่วนบุญให้เขา
อืม อืม
ไม่ว่าจะยังไงเนี่ยให้เขาไปเลยเดี๋ยวเขาก็ไปเองเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีพระอาจารย์อยู่ยังไงก็ไม่มีใครทำอะไรอะไร
ครับ อะฮะอะฮะ
เราได้เพราะว่าเรามีครูบาอาจารย์ ก็เลยโอเค ตั้ง บทสวดเลยอะแผ่เมตตาตอนนั้นอะไม่รู้ละอะไรฉันแผ่เมตตาไว้ก่อนเขาก็ยังหอบอยู่นะคะพี่เจคือเขาไม่หยุดหอบเขาก็
อืม อืม
อยู่อย่างเงี้ยแบบเหมือนเขาเหนื่อยมากกับการที่เขาเดินมาเหมือนเขาหนีอะไรมาค่ะพี่เจเพราะวันนั้นเป็นวันพระใหญ่
ครับ
ซึ่งถ้าคิดว่าเขาคงปล่อยอะไรสักอย่างอะเนาะ
อือฮึๆ
แล้วก็แบบ ก็ยังหอบอยู่งั้นอะแล้วก็แผ่จนจบแล้วนะ แบบสักครั้งนึงเขาก็หอบ เบาลงเบาลงแล้วเขาก็
อืมๆ
ไม่ใช่ว่าเขาหายไปนะคะพี่เจเขาค่อยๆเดิน
ครับ
กลับไปมาจากไหนเขากลับไปทางนั้น
ลุกมีการลุก เออแล้วก็มีเสียง
ใช่
โซ่คาดอะฮะ
เขาก็ หอบแล้วก็เสียงโซ่ก็ลากคือทีเนี้ยไอ้โซ่มันดังกว่าเดิมเพราะว่าโซ่มันอยู่ฝั่งชาแล้วแต่ตัวเขาอะเดินไปก่อน
อา ครับ
เหมือนกับว่าโซ่มันก็มันคลืดมาดังที่หูชาแทนแล้วมันก็คลืด คลืด คลืดมันก็เบาคลืดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแบบค่อยๆเดินนะอันนี้ถ้าพูดเร็ว
อืม ครับ
จริงๆเสียงมันช้ามากแล้วเวลาตอนนั้นนะคือจริงๆเราเล่าเนี่ยมันฟังดูไม่น่ากลัวแต่ถ้าเกิดเราไปนั่งอยู่ตรงนั้นโอ้โหสุดๆแล้วอะค่ะพี่เจแบบ
อืมๆๆ ครับ
เหงื่อแตกทุกอย่างแบบเฮ้ยมันทั้งกลัวทั้งสมาธิเราก็อยากทำกลัวเราก็กลัวแล้วเขาก็ค่อยๆลากไปจนเสียงเขาค่อยๆหาย เงียบ หมานี่มันก็เลิกหอนเหมือนมันรู้กันนะคะแต่หนูก็ไม่รู้นะคะว่ากรดอื่นเนี่ยเขาได้ยินอย่างเราหรือเปล่า
อืมๆ ครับ
แต่ที่แน่ๆคือชาจะ แล้วก็แบบเฮ้ย ตอนนั้นคือจากที่ไม่เชื่อว่า อะไรนะที่ว่าวันพระใหญ่เขาจะปล่อยของหรือปล่อยอะไรกันแน่เนี่ยมีจริงเรา
อื มๆๆ ครับ อะฮะ
จากนั้นเชื่อเลยว่าวันพระนี่เขาต้องปล่อยของแน่
เขาปล่อยของแน่ๆ
ก็เลย ใช่มันต้องปล่อยของหรือปล่อยวิญญาณหรือปล่อยอะไรมาให้ได้ขึ้นมาขอส่วนบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะ
อะฮะ
ว่าที่เจอมาเนี่ยถ้าให้เดานะถ้าว่าคงจะเป็นอาจจะเป็นวิญญาณนักโทษหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบ
อืม อือฮึ
เขาปล่อยให้ขึ้นมาขอส่วนบุญเพราะตรงนี้เป็นลานธรรม
อา
เป็นวัดที่เขาปฏิบัติจริงอาจจะมีบุญเยอะแล้วเขาอาจจะมาขอ
ครับ อือฮึ
ประมาณนั้น
อืม
และก็มี หลังจากนั้นพอ ถ้าหันไปเขาหายไปใช่ไหมชาก็เอ้ยใจกล้าหันไปดูไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะมันไม่มีอะไรชาก็เปิดข้างซ้ายปวดห้องน้ำค่ะไปเข้าห้องน้ำ
ครับ อา ครับ
อันนี้คือจะจบละ
อืม
พอไปเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำมีสองห้องนะคะเป็นห้องน้ำ
ครับ
ของผู้หญิงอยู่แล้วเพราะตรงนั้นเป็นโซนของในสถิตผู้หญิง
อืม
มีสองห้องเปิดไฟไว้แค่ตรงกลาง
ครับ
ห้องซ้ายกับห้องขวา
อืม
ว่างทั้งคู่
อืม
แล้วทีเนี้ยถ้าเข้าห้องแรก มันเป็นชักโครกธรรมดา
ครับ
ก็เข้าไปมันก็ไม่มีใครตามชามานะถ้าจำได้แม่นเลยตอนนั้นก็ไม่มีใครมามันรู้สึกเวิร์กชายังนึกอยู่เลยเพราะว่าชายังกลัวเสียงโซ่อยู่ถ้าก็หันหลังมองมีใครตามเรามาไหมนะเพราะห้องน้ำมันก็ไกลจากที่เรา
อืม ครับ
นั่งสมาธิกันอยู่
อือฮึ
ก็ไม่มีใครตาม
ครับ
แต่พอเราเข้าห้องน้ำไปปั๊บ ถ้าแค่ปิดประตูยังไม่ทันได้ล็อกกลอนนะคะพี่เจ
อา
เสียงเคาะประตูแล้วก็เสียงคนแก่เสียงเคาะประตูมาไง
อา ปึ้
ปัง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 เนี่ยค่ะเสียงดังมากเหมือนเขาแบบจะทุบประตูให้พังเลยอะค่ะ
งๆๆอา อะฮะ
แล้วก็เสียงคนแก่อะค่ะร้องแบบ อย่างเงี้ย
ทำไมอะเขาร้องกันทำไมอะ
พี่เจ ตกใจมากไม่รู้เหมือนกันถ้าก็เลยดึงประตูกลับมา
ไม่เป็นภาษาฟัง ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่เป็นเสียงผู้หญิงอะค่ะผู้หญิงแก่ๆร้องแบบ
อาๆ อา
เงี้ย พอเคาะประตูปังปังปังแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเหมือนแบบเขาจะปวดอะไรขนาดนั้นตอนนั้นชาไม่คิดว่าเป็นผีชาก็เลยเปิดประตูเพราะว่ายังไม่ได้ล็อกชาก็สวนเลย
เออๆ เออ เออ ครับ
จะถามว่า อีกห้องนึงว่างค่ะไปเข้าอีกห้องนึงก็ได้อะไรประมาณเนี้ย
อืมๆ
ทำไมไม่เข้าอีกห้องเวิร์งที่จะนึกออกไหมคะว่าความเวิ้งว้างอ่ะมันแบบ
อา
เราตั้งใจว่าจะออกไปคุยกับคนที่อยู่ข้างหน้าแต่ปรากฏว่าคนที่อยู่ข้างหน้ามันไม่มี
อา ไม่มี
แล้วมันมีแต่ความมืดกับแสงไฟแค่ดวงเดียวที่อยู่ตรงทางเดิน
อะฮะๆ
ใช่แล้วแบบ เอาเราใครอะเราท้าก็พยายามมองไป ออกไปเดินไปดูตรงที่มีใครตามใครมาแกล้งหรือเปล่า
เออ
มันก็ไม่มีใครอะค่ะพี่เจเพราะมันไกลจากที่เรานั่งสมาธิมันก็มีแค่กรงไก่แต่ว่าไก่มันขันมันก็ไม่มันจะโฮโฮอะไรขนาดนั้นแล้วมันก็เสียงแบบปัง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 ที่ประตูห้องน้ำอะ
ครับ อืม เออ เออ อา แล้วไก่มาอะไรตอนกลางคืนเออ
ไม่ ไก่อันนี้ตัวเดียวไก่น้อยอะค่ะไก่ไก่น้อยตัวเล็กเนี่ยค่ะ
เออๆๆเออๆๆครับ
มันก็มีแค่กรงไก่เล็กๆแล้ว ตอนนั้นถ้าก็แบบช็อกไปแป๊บนึงอะค่ะคือเฮ้ย
อืม อืม
แต่มันก็เหมือนไอ้ช่วงนั้นถ้าทำสมาธิได้มันก็นิ่งได้นะคะแต่เป็นตอนนี้ถ้าคงสติแตกอะค่ะพี่
ครับครับ
<laughs> อุ้ยเรา
พอเปิดไปเวิ้งว้าง
เวิ้งพี่เจนึกออกไหมคะว่าความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะคะ
เออแล้วเสียงจิ้งหรีดมาเลย
จริงจริงจริงใช่พี่การ้องกา
อืมๆ อาเออๆ
เราก็แบบ แล้วตรงนั้นมันมีต้นตะเคียนอยู่ช่วงท้ายห้องน้ำเขาจะมีต้นตะเคียนใหญ่
ครับ
และช่วงที่เราเปิดประตูเวิ้งออกไปอะค่ะ
อืม
ใบไม้มันโดนลมอะพัดปลิว
อืม
แล้วแบบมันสร้างบรรยากาศมากค่ะพี่เจเราก็
ครับ
โดนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสองทีเลยคือเขาไม่มาขอดีๆอันนั้นนะจ้าไม่ได้ให้เขานะ
อือฮึ ครับ
ถ้าไม่ได้แผ่ส่วนบุญอะไรให้เขานะเพราะว่าจ้าตกใจจริงๆคือ
อืมๆๆ
ไม่ได้ทำธุระส่วนตัวแล้วค่ะถ้าออกมาจากห้องน้ำแล้วก็กลับกดเลย
ครับ
ลืมไปเลยค่ะว่าฉันต้องทำธุระส่วนตัว
อืม
ประมาณนี้ค่ะพี่เจเรื่องรอบนี้มีประมาณนี้
โอ้ แล้วหลังจากนั้นน่ะได้ไปถามคนแถวนั้นไหมว่ามีใครเคยเจออะไรแบบนี้หรือไปถามหลวงพ่อไหมครับ
อ๋อถามแม่ชีค่ะก็มีไปถาม
อาถามแม่ชีไหม อืม
แม่ชีที่เป็นพระอาจารย์เป็นแม่ชีอาจารย์อะนะคะท่านก็บอกว่าเจอกันประจำแหละถ้าเกิดคนที่มาบวชแล้วแบบตั้งใจจริงๆเนี่ยมักจะเจอลองประมาณว่าเขามาลองอะค่ะเขามาลองแล้วส่วนใหญ่จะมาขอบุญ
ครับ เออ อืม หรือ อ๋อ
ถ้าเราพระอาจารย์ท่านก็บอกนะว่าไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อท่านถ้าท่านพูดอะไรอะเดี๋ยวเราปฏิบัติเราจะรู้เอง
อะฮะ
ซึ่งข้าก็โอเคตอนนั้นก็ไม่ เชื่อแล้วค่ะหนูปฏิบัติหนูเห็นแล้ว คือถ้าตั้งใจมากคือแบบตอนนั้นตั้งใจเรามาด้วยความตั้งใจนะคะเราก็
ครับ
แน่วแน่มากอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึๆ
เราก็เลยเห็นเองรู้เองเลยเสียงวีดเนี่ยตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้ายจนวันกลับก็ยังวีดอยู่เลยอ่ะพี่เจออกจากหน้าวัดก็ยังวีดวีดวีดอยู่
อ๋อ ครับ อาๆๆอันนี้คือแบบพอเหมือนเปิดโสตประสาทของการได้ยินไปแล้วไงพอเปิดไปปุ๊บมันก็ต่อติดกันหมดอะผมทุกวันเนี้ยผมก็ได้ยินนะเมื่อที่ไหนมีอะ
ก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไร
เออ
อ๋อ
ได้ยินเฉพาะเสียงเสียงวี้ดนะ
มันจะเป็นเสียงวีดแบบ
เออ เหมือนจับคลื่นเนี้ยได้แล้วอะ
ถ้าจะได้ยิน ใช่แต่ว่าพอมาช่วงหลังๆเนี่ยแต่เดี๋ยวเรื่องที่ชาจะส่งไปให้เนี่ยเป็นเสียงเป็นเรื่องเสียงเรื่องอะไรเงี้ยชาเจอบ่อยมาก แต่พอมาช่วงที่ชาแต่งงานย้ายมาอยู่แปดริ้วเนี่ยรู้สึกหลวงพ่อจะคุ้มครองค่ะถ้าตัด
อืมๆ
ได้หมดเลยไม่ค่อยเจอ
ครับ อ
แต่ก่อนืที่หลังจากเนี่ยหลังจากบวชไปเนี่ยเดี๋ยวชาจะส่งไปอีกหลายเรื่องเลยโอ้โหเจอเป็นตับเลยค่ะ
ม อา เจอเป็นตับ
หลังจากบวชเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวนะผมกำลังคิดว่ามันเป็นสิ่ง ไม่รู้นะผมยังรู้สึกว่าการที่ไปตรงเนี้ยคือผมรู้แหละหลายๆคนน่ะรู้สึกว่าดีกับ การที่ไปทำอะไรแบบนี้เนาะมันได้บุญได้นู่นได้นี่เห็นโลกเห็นความจริงเห็นนู่นนี่แต่สิ่งที่มันได้กลับมาเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันคืออะไรทำไม
ใช่ค่ะใช่มันได้สงบใจ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออทำไมถึงต้อง กลับกลายเป็นคนไปเจอนู่นเจอนี่เต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันอยู่ใน
น่าจะเป็น
ขั้นตอนของการปฏิบัติอยู่
ใช่ค่ะน่าจะเป็นของการแบบเรามีสมาธิเราไปสื่อได้กับเขาเองหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะพี่เจ
อืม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 
ถ้าก็ไม่แน่ใจเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยหูเนี่ยจะได้ยินบ่อยมากตาถ้าจะไม่ค่อยเห็นเพราะตาสั้นอยู่แล้วต่อให้เห็นถ้าก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเป็นผี
อือฮึ ครับ
<laughs> ถ้าจะตีไปว่ากล้วยเป็นเป็ดเป็นอะไรมันเป็นเลือดเปื่อยแต่หูเนี่ยแน่นอนคนเราเนี่ยถ้าได้ยินอะไรที่มันผิดปกติมันไม่ใช่ละ
อือฮึ อา
มันก็ต้องรู้แล้วว่ามันไม่น่าใช่แล้วเราก็ต้องไปค้นหาว่ามันคืออะไรใช่ไหมคะ
อะฮะๆ
ใช่
อื มโอเคโอเค
ประมาณนี้
ประมาณหนึ่งนะเดี๋ยวถ้ามีเรื่องราวอีกที่อย่างที่บอกนะฮะหลังจากที่ไปปฏิบัติหรือไปอะไรแบบนี้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ส่งเรื่องราวมาได้เดี๋ยวน้องซีดีคอยคัดเลือกอยู่นะคุณชานะ
ได้ค่ะพี่รอบนี้นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านเช่ามาราธอนค่ะเดี๋ยวส่งไป
เยี่ยมเลย อ่าอ่าอ่า เยี่ยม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 ได้เลยได้เลยอ่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณชามากๆนะฮะที่มาในเรื่องของลากโซ่ตรวนมาบอกบุญนะครับขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันนะครับคุณชา
ได้ ค่ะ ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม